โอมชานติ วันนี้วันที่ 26 เดือนตุลาคมปี 2021 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ สาระบาบาพูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ผู้ที่ลูกนั้นได้สรรเสริญมาจนกระทั่งวันนี้นั้นเดี๋ยวนี้ได้มาอยู่เบื้องหน้าลูกแล้ว และลูกนั้น ควรจะไล่ลำอยู่ในความสุข และไม่มีประสบการณ์ของความทุกข์เกี่ยวกับสิ่งใด เหล่านั้นสรรเสริญพระเจ้าพ่อมาอยู่เสมอ แล้วเดี๋ยวนี้ท่านนั้น ก็กำลังอยู่เบื้องหน้าเรา ดังนั้น ควรจะมีความสุขมากเท่าไหร่ คำถามของเมอรีในวันนี้ ลูกที่กำลังเพียรพยายามแน่นอน จะเช็คอะไรในหัวใจของเขา ลูกๆที่กำลังเพียรพยายามแน่นอนจะเช็คอะไรในหัวใจของเขา คำตอบ ไม่ว่าจะยังมีหนามเล็กหรือหนามใหญ่อยู่ในตัวเอง ดวงญาณหรือไม่ก็ตาม บาบาพูดว่าเช็ค ไม่ว่ายังมีหนามเล็กหรือหนามใหญ่ อยู่ในตัวเองของดวงญาณ หนามของตัณหานั้นแหลมคมที่สุด น้ำของความโกรธนั้นก็ยังเลวร้ายมากๆเทพนั้นไม่เคยโกรธ เพราะฉะนั้น ลูกๆที่แสนหวาน ถ้ามีหนามใดๆจงเอามันออก อย่าได้ทำให้ตัวลูกเองเกิดการสูญเสีย เพราะหนาม มันเอาพลังงานหรือบัญชีสะสมของเราออกไป เราก็อาจจะว่างเปล่าได้ดังนั้นบาบาพูดว่าเช็คในหัวใจของลูกอยู่เสมอว่าลูกนั้น ได้สะสมมากเท่าไหร่ แล้วลูกนั้นขจัดหนาม ของข้อบกพร่องนั้นตัณหาความโกรธออกไปมากเท่าไหร่ สาระของคุณธรรมในวันนี้ จุดแรก ให้ทำธุรกิจอันไม่เสื่อมสลายด้วยกับพ่ออันเป็นนิรันดร์และพร้อมกับธุรกิจนั้นจงให้เวลาของลูกกับธุรกิจนี้ด้วย แม้ว่าเราจะทำงานธุรกิจทางโลกแต่จงให้เวลากับธุรกิจนี้ด้วยเช่นกัน นะ เราทำธุรกิจไม่เสื่อมสลายกับพ่อจงมาเป็นแม่น้ำคงคาแห่งความรู้และชำระทุกคนให้บริสุทธิ์ จุดที่สอง พื้นฐานของชีวิตบรามินก็คือเมอรีซึ่งลูกนั้น พื้นฐานของชีวิตบรามินก็คือเมอรี ซึ่งลูกนั้นจะต้องฟัง และอ่านให้กับคนอื่นฟังด้วยความรักอย่างมากมาย ถ้าลูกนั้นมีหนามใดๆอยู่ภายในตัวลูกแล้ว จงขจัดมันออกไปบริจาคข้อบกพร่อง พรของบัพดาดาสำหรับวันนี้ก็คือขอให้ลูกนั้นทำสันสกาที่หยาบกระด้างให้อ่อนโยน ด้วยคุณธรรมของความอดทน แล้วจงมาเป็นอัญมณีแห่งความ พึงพอใจ ซ้ำขอให้ลูกนั้นทำสันสกาที่หยาบกระด้างให้อ่อนโยน ด้วยคุณธรรมของความอดทนแล้วจงมาเป็นอัญมณีแห่งความพึงพอใจ ผู้ที่มีคุณธรรมของความอดทนนั้นจะถูกเห็นว่าเป็นคนที่มีความพึงพอใจอยู่เสมอ ผู้ที่เป็นตัวของความพึงพอใจนั้นก็ยังจะทำให้คนอื่นพึงพอใจด้วย การอยู่อย่างพึงพอใจก็หมายถึงก็ได้รับความสำเร็จ ผู้ที่อดทน ก็จะทำสันสกาที่หยาบกระด้าง และงานที่ยากลำบากให้อ่อนโยนและง่ายดาย ด้วยพลังของความอดทน ใบหน้าของพวกเขานั้นจะถูกเห็นเป็นตัวของคุณธรรม พวกเขานั้นจะสามารถอยู่ โดยการใช้ โล่ของละครเท่านั้น คติพจน์วันนี้ ผู้ที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงด้วยคำพูดได้ สามารถที่จะถูกเปลี่ยนแปลงได้ด้วยพลังกระแสที่บริสุทธิ์ ผู้ที่ไม่สามารถถูกเปลี่ยนแปลงได้ด้วยคำพูด จะสามารถถูกเปลี่ยนแปลงด้วยกระแสที่บริสุทธิ์ อัจฉะ โอมชานติ